เกิดเหตุไฟไหม้โกดังรถถูกยึดหลังด่านศุลกากรแห่งใหม่แม่สอดที่กำลังก่อสร้างใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองนานกว่าหนึ่งชั่วโมงล่าสุดยังดับไฟไม่ได้เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณที่เก็บรถยนต์ของกลางด้านหลังด่านศุลกากรแห่งใหม่ ที่กำลังก่อสร้างใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา แห่งที่สองนานกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของทางเทศบาล นครแม่สอดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบต.ท่าสายลวดได้ระดมรถดับเพลิงเข้ามายังพื้นที่แล้วจำนวนสี่คันแต่ควบคุมเพลิงยังไม่ได้จึงร้องขอให้หน่วยเฉพาะกิจทหารราชมนูจัดกำลังพลช่วยสนับสนุนการดับไฟ และจัดรถน้ำของหน่วยทหารไปช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่งคัน สำหรับโกดังเก็บรถยนต์ของกลางตั้งอยู่บนถนนมิตรไมตรีเส้นทางไปพระธาตุดอยดินกิ่วบ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งมีจำนวนรถของกลางที่นำไปจอดไว้เป็นจำนวนกว่าพันคัน โดยมีรั้วอยู่โดยรอบส่วนรถยนต์ของกลางที่จอดทิ้งไว้มียางรถยนต์ และเบาะภายในรถยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีทำให้ควบคุมเพลิงได้ยากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องคอยระวังเนื่องจากเปลวเพลิงพุ่งขึ้นสูงกว่า ห้า เมตรมีควันดำพวยพุ่งขึ้นกว่า สิบ เมตรมองเห็นได้จากระยะไกลว่ามีกลุ่มควันพุ่งขึ้นสูง